ขี่รถเลาะเบิ่งบรรยากาศใจกลางบ้านของเพิ่นน้อยหนึงก่อนเนาะ เรือนซานบ้านซองของเพิ่นนี่งามพี่น้อง โอ้เขาเจ้าก็มาหาปลาอยู่นี่ ทางพี่มี นาแซงหรือว่านาปลัง
น้องงามอีหลี งามที่สุดในโลก งามทั้งกายและงามทั้งใจบ่มีหญิงใดจะมางามปานน้องอ้ายเฝ้าหมายปอง
สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสอนอีกเช่นเคยเนาะ คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาเลาะเที่ยวชนบทลาวทางเมืองเซบั้งไฟเนาะ เที่ยวชนบทลาวยามแลง สิพาพี่น้องเฮาเข้าไปเลาะไปเที่ยวทางบ้านดงหมากบ้า เป็นบ้านน้อยๆแต่ว่า ยังมีบรรยากาศแบบดั้งเดิมเนาะยังสวยงาม บ้านดงหมากบ้าเมืองเซบั้งไฟ แขวงคำม่วน น่าจะเป็นบ้านของพี่น้องชนเผ่า มังกองหรือว่าชนเผ่าบรู พี่น้องภายในบ้านเพิ่นก็มีอาชีพเฮ็ดนาเนาะ รองลงมาก็แม่นปลูกฝัง เลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะปลูก ต้นไม้ให้มาก ปลูกมันปลูกยางพารา และก็อื่นๆพี่น้อง อันนี้เป็นถนนเข้าไปในบ้านเพิ่นเนาะ สองข้างทางนี่ก็สิเป็นรั้วเป็นสวน เป็นสวนมันต้นระยะนี้เพิ่นก็ กำลังเก็บเกี่ยวมัน ต้นหรือว่ามันสำปะหลังเนาะ มันบ่เป็นราคาปีนี้พี่น้อง ราคาโลหนึ่ง 2,600 700 กีบ ถือว่า ราคาลงหลาย มื้อนี้อากาศก็อบอุ่นดีในตอนกลางเว็น ตอนเช้าๆตอนแลงก็อากาศหนาวพี่น้อง ประมาณ 16-17 องศา ฮอดบ้านดงหมากบ้าแล้วเนาะ พี่น้องหลายๆท่านคือสิรู้จักคำว่าหมากบ้าเนาะ หมากบ้ากับหมากแล หมากแล่บ่หมากแล่อันเดียวกันเนาะ ตอนยังน้อยก็เคยลิ้น นี่เป็นชื่อของบ้านเพิ่นเนาะ ใกล้สิฮอดในบ้านใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดใจกลางบ้านเพิ่นแล้วพี่น้อง เป็นบ้านบ่ใหญ่พอปานใด แต่ว่าวิถีชีวิตของเพิ่น หรือว่าบรรยากาศของบ้านนี่ ถือว่ายังเป็นแบบดั้งเดิมเนาะ อยู่แบบสโลว์ไลฟ์ แบบสบายๆ พี่น้องเอ้ย ยังเป็นธรรมชาติเนาะ อันนี้เป็นห้างเฟืองของเพิ่นเด้อ นี่ห้างเฟือง พี่น้องชาวบ้านส่วนหลายก็เป็นชาวกสิกร หรือภาษาไทยว่าเป็นชาวเกษตรกรนั่นล่ะเนาะ เฮ็ดนาปลูกพืชผัก ดังบ่าวสอนเว้าเบื้องต้น แต่พี่น้องภายในบ้านเพิ่นจะนับถือศาสนาคริสต์ จะมีโบสถ์เนาะ อยู่ภายในบ้านเพิ่น วางเดือนธันวาเพิ่นก็จัดงานบุญใหญ่เนาะงานบุญคริสต์มาส ขี่รถเลาะเบิ่งบรรยากาศใจกลางบ้านของเพิ่นน้อยหนึงก่อนเนาะ อันนี้เป็นประตูโค้งของบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ด วางงานบุญ เฮือนศาลบ้านซองของเพิ่นก็สิมีทางเฮือนไม้เฮือน ก่อหรือว่าเฮือนดินเนาะ บรรยากาศเป็นตาน่าอยู่ได้เนาะบ้านดงหมากบ้า พี่น้องเฮาเพิ่นก็สิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะปล่อยตามธรรมชาติเลยเนาะ รั้วของเฮือนเพิ่นก็สิเป็นรั้วไม้เนาะ คลาสสิกขนาดพี่น้องเลย เฮือนซานบ้านซองของเพิ่นนี่งามพี่น้อง โอ้ส่วนหลายจะเป็นเฮือนไม้เนาะแต่เฮือนหลังใหญ่ๆทั้งนั้น บ้านนี้เนาะบ่าวสอนเคยพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวหลายเทื่อแล้วเนาะ เทื่อนี้เป็นที่เท่าไหร่บ่จื้อละประมาณเทื่อที่3ที่4แล้วพี่น้องเอ้ย งามเนาะ บ้านดงหมากบ้า อันนี้เป็นโบสถ์ใหญ่ประจำบ้านเพิ่นเนาะ เป็นบ่อนที่เพิ่นเอาไว้ทำกิจกรรมทางศาสนา อยู่ภายในบ้านเพิ่นนี่สิมีหนองใหญ่ได้พี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าหนองบัว มีเดินกีฬาพร้อมนะ เป็นเดินวอลเลย์บอล มีหนองใหญ่หนองใหญ่อีหลีได้ หนองบัว น้ำบ่เคยแห้งเนาะ มีน้ำตลอดปี เป็นทะเลสาบเลยนะพี่น้อง ບໍ່ຮູ້ວ່າແຕ່ລະປີເພິ່ນມີການຜ່າປາ ຫຼືວ່າຫາປາບໍ່ເນາະ. ຄືເຫັນບາງບ້ານໃນແຕ່ລະປີ ເພິ່ນຈະມີການຫາປາລວມໝູ່. ນີ້ ໜອງບົວ ໜອງໃຫຍ່ປະຈຳບ້ານເນາະ. ໜອງໃຫຍ່ຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ກວ້າງສຸດສາຍຫູສາຍຕາ. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າກໍມາຫາປາຢູ່ນີ້ ໄດ້ປາແລ້ວກໍມາປີ້ງຢູ່ແຄມຝັ່ງເນາະ. ວ້າວ ໜອງໃຫຍ່ຂະໜາດ. ທາງພີ້ມີນາແຊງ ຫຼືວ່ານາປລັງ. ຍາມຝົນນ້ຳໜ້າຈະຖ້ວມຮອດພີ້ແຫຼະ ແຕ່ນ້ຳກໍບໍ່ເຄີຍແຫ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຍາມແລ້ງຍາມຝົນ ນ້ຳກໍຍັງມີຄືເກົ່າ. ບ່າວສອນມັກທີ່ໃນບ້ານເພິ່ນຍັງເປັນດັ້ງເດີມເນາະ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງ ເປັນເຮືອນໄມ້ ເປັນຕາໜ້າຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ມີຮອດໄມ້ຢູຄາລິບຕັສ. ອັນນີ້ເປັນໂບດໃຫຍ່ປະຈຳບ້ານເນາະ.
ນ້ອງງາມອີ່ຫຼີ ງາມທີ່ສຸດໃນໂລກ ງາມທັງກາຍ ແລະ ງາມທັງໃຈ ບໍ່ມີຍິງໃດຈະມາງາມປານນ້ອງ ອ້າຍເຝົ້າໝາຍປອງ ຮັກນ້ອງແຕ່ພຽງຄົນດຽວ. ອ້າຍແສນດີໃຈທີ່ໄດ້ເປັນແຟນຄົນດີ ອ້າຍແສນສຸຂີ ມີນ້ອງໃຫ້ກຳລັງໃຈ ບໍ່ປະປ່ອຍຖິ້ມ ຢູ່ຄຽງຂ້າງເຖິງວ່າຍາກຈົນ ຂອບໃຈໜ້າມົນ ອ້າຍຮັກນ້ອງອີ່ຫຼີ. ຜູ້ຍິງໃນໂລກຄົງບໍ່ມີໃຜດີເທົ່ານ້ອງ ອ້າຍຂໍຮັບຮອງດ້ວຍຫົວໃຈຂອງບັກອ້າຍ ອ້າຍຮັກນ້ອງຫຼາ ายขอสัญ
ນີ້ກໍແມ່ນຄລິບພາບบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวชนบทลาวนะบ้านดงหมากบ้า เมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วน เป็นจังไดเนาะพี่น้องงามหรือบ่บ้านนี้เนาะเป็นจังไดก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้เด้อเนาะมาฮอดนี้บ่าวสอนก็ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงโชคหมานเงินคำร่ำรวย สบายดี
ผู้หญิงในโลกคงบ่มีไผดีเท่าน้อง